สวัสดีค่ะ อยู่กับน้อยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้พามาดู คูโบต้า M9808 นะคะ แหมทั้งไถทั้งดันเลยค่ะทุกคน นี่เป็นโมท่อมาใหม่นะคะ ไปทำท่อมาใหม่ อันนี้จะเป็นการดันคูที่เขาดันกั้นน้ำไว้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเดิมเป็นสวนยางนะคะทุกคน แล้วก็จะยังไม่เคยไถตัดตอยางเลยนะคะ ปกติเขาตัดตอยางนี่เคยเห็นแต่เขามาขอไถผาให้เอาผาน3มาไถนะคะทุกคน แต่คราวนี้เอาผาน6นะคะทุกคน ลูกค้าบอกว่าเอาผาน6ก็พองบไม่ถึง อันนี้หางคือหางซื้อมือสองมานะคะ ซื้อมาใหม่ นี่เป็นงานแรกของหางที่ได้มาเลยนะคะ เราได้มาแล้วก็มาเปลี่ยน ได้หางพรวนมานะคะ ก็มาเปลี่ยนสปริงนะคะ สปริงคัดท้ายแล้วก็ใบผานเป็นบางใบนะคะ เราซื้อมือสองนะคะ เราไม่ได้ซื้อใหม่นะคะ อันนี้คือไถชิดกับตอยางนะคะถ้าได้หาง3เนี่ยสุดยอดเลยนะคะทุกคน แต่ลูกค้าเอาหางพรวนนะคะ เป๋เป๋เป๋ <laughs> โอ้ถูกลากยาง โอ้ตรงนี้ลากยางเยอะมากเลย ถ้าได้หางสามนี่ไม่มีเป๋นะคะทุกคน น่าจะลงลึกกว่านี้ แล้วก็ตัดรากยางได้ดีกว่านี้นะคะ <laughs> เลียนตามรถไถแล้วบัดนี้ โอ้ ตรงนี้เป็นโพน ไถบ่เข้า ถ้าได้หางสามเนี่ย สุดยอดเลยนะคะทุกคน รากยางใหญ่ๆ ก็สามารถตัดได้ แต่ลูกค้าเอาหางพรวนมานะคะ ลูกค้าสั่งหางพรวนนะคะทุกคน เวลามันเจอรากยางใหญ่ๆ มันก็เด้งนะคะ แต่ก็ถือว่าเข้าดีนะคะ แต่ตรงโคนตรงนี้นี่มันก็จะแข็งๆ หน่อย แต่นี่เราก็ไม่เคยเจอนะคะว่าใช้หางพรวนมาตัดรากยางนะคะ นี่เป็นงานแรกนะคะทุกคน ส่วนมากเคยเอาแต่หางสามนะคะ มาตัดรากยาง ด้านหน้านั้นก็จะเป็นเหมือนน้ำซับนะคะทุกคน ยังไม่แห้งดี อุ้ย เตะตอยางนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโคลนนะคะ เราก็ไถเท่าที่เราไถได้นะคะทุกคน เมื่อลูกค้าต้องการหางพรวน โอเค เราจัดให้ แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ การตัดรากยางนี่ต้องใช้หางสามนะคะ ใส่หางสามมา อันนี้หางพรวนเราก็ไร่ละ 300 นะคะ ส่วนหางสามถ้าเกิดมาไถก็ไร่ละ 500 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนืดๆ หน่อยนะคะ น้ำเพิ่งแห้งนะคะทุกคน โอ้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ